พ่อรับรู้อยู่ก่อนแต่ง เบส คำสิงห์ พ่อเรียก เก้าสิบ ล้าน ทำเอาหลายคนอิจฉาในความหวานที่มีให้กันไม่แผ่ว แถมคลั่งรักหนักมาก สำหรับคู่รักเบส รักวนีคำสิงห์ กับหนุ่มตงตงกฤษกรกนกธร ทั้งคู่เจอกระแสไม่ได้รักกันจริง เป็นคอนเทนต์ และยังเจอเสียงวิจารณ์หนักกับภาพสวีทหวานครบรอบหนึ่งปีในห้องนอน คุณพ่อสมรักคำสิงห์ขอเคลียร์ชัด ตอบคำถามพร้อมเล่าว่า ตอนลูกเด็กห่วงมากถึงขั้นไม่ให้ลูกไปทำรายงานบ้านเพื่อน แต่ให้เพื่อนมาทำที่บ้านแทน ไม่ค่อยมีใครกล้ามาจีบลูกสาว เวลาพ่อไปก็วิ่งหนีกันหมด งานวันเกิดเพื่อนลูกไปได้พ่อไปรับไปส่ง ตอนนี้ไม่ได้ห่วงแล้ว เพราะลูกเรียนจบ แถมยังได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วย อาชีพรายได้มั่นคงแล้ว ส่วนดราม่าเบสตงตงอยู่ด้วยกัน เราก็อยู่ด้วยแล้วมันผิดตรงไหน ไม่ได้ไปสองต่อสอง แต่ถ้าคบกันแล้วพากันไปเที่ยว เวลาเขาคลั่งรักกัน แรกๆก็มีกระแอมเตือนไปบ้าง บอกให้เบา ส่วนตอนหลังก็ถามว่าเมื่อไหร่จะถ่ายอีกลูก มีคนชอบเยอะ คอนเทนต์แต่ละอย่างพ่อเป็นคนคิด ทำให้คนดูมีความสุข มาดูเองก็มีความสุข ชอบในตัวตงตงคือเป็นธรรมชาติ บ้า เหมือนพ่อ อะไรก็ได้ ง่าย พูดเพราะ มีกิริยามารยาทดี มีการขออนุญาตเวลาจะพาเบสไปไหน พ่อก็ให้ไป ส่วนเรื่องแต่งงานเป็นเรื่องของอนาคต ตอนนี้ตงตงขายเสื้อตัวละ เก้าร้อย พ่อก็บอกไปว่าถ้าขายได้ หนึ่งแสน ตัว ให้ตั้งขันหมากมาเลย ซึ่งพ่อคำนวณดูแล้วก็รวมเป็นเงินถึง เก้าสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวเจ้าตัวถึงกับหัวเราะแล้วบอกว่าพูดเล่น และบอกว่าเรื่องค่าสินสอดไม่ได้วางไว้ ลูกคบใครแล้วมีความสุขก็พอแล้ว ตงตงคือผู้ชายที่โชคดีที่สุด เพราะถ้าได้เบสเป็นแฟน กิริยามารยาทอันดับหนึ่ง ไม่เที่ยวไม่ดื่ม ซึ่งทั้งคู่มักจะมีโมเมนต์น่ารักมาฝากแฟนๆอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งยังมีเรื่องราวในชีวิตประจำวันให้แฟนติดตามทางช่อง YouTube แต่งานนี้ก็ทำเอาหลายคนต่างสงสัยว่าทั้งคู่ย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วหรือไม่ เพราะส่วนมากมักจะเห็นโลเคชั่นอยู่ที่บ้านฝ่ายหญิง ไม่ค่อยเห็นตงตงอยู่บ้านตัวเองสักเท่าไหร่ ซึ่งเบสก็ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวว่า ด้วยความที่บ้านของเขาอยู่ต่างจังหวัด เขาอยู่กรุงเทพคนเดียว พอมาคบเรา เรามีพ่อแม่มีครอบครัว เขาก็เลยชอบมาที่บ้านค่ะ